โดนโทรศัพท์บอกเลิกหน่องธนาเล่ารักแพรวาพังเหตุจากคนสองคน สุดทางรักไปต่อไม่ไหวยื้อไปอาจจะมองหน้ากันไม่ติดหน่องธนาฉัตรบริรักษ์เล่าสาเหตุรักแพรวาณิชาภัทร พังเกิดจากปัญหาของคนสองคนไม่เกี่ยวมือที่สามยอมรับจนถึงตอนนี้ก็ยังรู้สึกยังรักอีกฝ่ายอยู่ แต่ต้องตัดสินใจจบจะได้ไม่เกลียดกันตอนเลิกกันฝ่ายหญิงโทรมาบอกเลิกทางโทรศัพท์ ได้ดูที่แพรวาให้สัมภาษณ์แล้วแต่ไม่ได้คุยอะไรกันเพราะตั้งแต่จบกันไปก็ไม่ได้คุยไม่ได้เจอกันเลย สาเหตุที่เลิกก็อย่างที่ฝ่ายหญิงบอกคือเรื่องการทำความเข้าใจกันหลายเรื่องคุยกันแล้วไม่เข้าใจ เราไม่ได้ปุบปับเลิกกันแต่มันผ่านกระบวนการคุยกันปรับกันมาก่อนตัดสินใจเลิกก็ปรับและประคับประคองกันมาแล้วกระทั่งน้องเขา โทรมาบอกเลิกทางโทรศัพท์หลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอหน้ากันเลย เรื่องสัญญาณเตือนก็ไม่มีแต่เราเห็นอยู่ว่าหลายครั้งความคิดไม่ตรงกันแต่ก็ปรับกันมาเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งคุยกันว่าอาจจะสุดได้แค่นี้ที่น้องบอกว่าหวังว่าจะได้กลับมาเป็นเพื่อนกันตนก็โอเค อยากให้วันหนึ่งเราเจอกันแล้วยิ้มให้กันได้ที่น้องบอกว่าเลิกทั้งที่ยังรักกันอยู่ตนเองก็รู้สึก สาเหตุที่เลิกไม่ใช่การทะเลาะกันเรื่องใหญ่เป็นเรื่องเล็กๆหลายเรื่อง ถามว่ามีโอกาส return ไหมตนก็ตอบไม่ได้ยืนยันว่าเป็นเรื่องของคนสองคนเท่านั้นไม่มีคนอื่น ไม่มีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง